น
อ่
ป้าด
ห
า
เขาถึง
น้าบ้าน
เจ๊ถูกหลายเด้อเจ๊
เขาถึงน้ำเบิดบ้านติ
เออถือว่าบ้าน
เอาฟ้อนซะก่อนเถอะนะฟ้อน
ก่อน
ว่านะ
ก่อน
โยเอ
เอ
เขาเรียกบอกกันละ
้
อ
ไป
ย
สลองสลองศูนย์
อัน
จ้า
สอง
ไปจังใดก็มาจังใดให้เขาหางเดียวได้ติ
ให้หางเดียวตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวไหนเจ๊
ตัวใด
ศูนย์สองสองศูนย์นั่นล่ะ
นั่นว่า
ป้า
อ่
ดโต
ศูนย์สองศูนย์นี่ดิเดี๋ยวข่อยเบิ่งอันนี้ก็ได้เฝ้า
า ใส่ใส่
อันใด
อันข่อยเขียนข่อยข่อยเสียงไว้เพื่อนนั่ง
เออ
ข่อยเสียงไว้นี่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 เพราะว่า
เข้ามามาเจ๊มานั่งก่อนเจ๊
เสียง
พี่พี่มานั่งพี่มา
นี่
นี่
นั่งพี่
นี่มานี่เจ๊
นี่นี่ข่อยเสียงไว้ขึ้นข่อยนอนเสียงไว้เงินข่อยธนาคารบ่นี่
ปาดตัวเนาะ
เอาเอามานั่งมา
เออ
พูดเอาเสียงไว้ว่าไง
นั่งก่อนเจ๊นั่งก่อน
เสียงใส่บันนี่ข่อยเสียงใส่หูบ่นอนข่อยข่อยว่าข่อยฝันได้เงิน
โอ้ย กระดาษเตียงเลขก็จะแม่น
เออ นี่ข่อยเลยไปเสียงใส่หูบ่นอนนอนกันผู้เดียว
จะแม่นบ่ลงทุนเนาะเตียง
โอ้ยเนาะ
บ่ลงโทษคน้ขี้ที่
เลขก็ได อ้าโต
ต้นชีทีเติมเต็ม
นี่ล่ะอืมล่ะ
อันฝันดีบ่เสียงไว้
เต็ม
เสียงแล้วเราฝันดีฝันเห็นว่าเขาเอาเงินเขาธนาคารให้ข่อยอ๋อเห็นข่อยบอกให้เจ้าฟังเนาะ
มองไม่เห็นเลย
แมนแมนเว้าอยู่จ้ะ
เออเขาแล้วข่อยฟังให้ข่อยเงิน
เอาเว้าอีกแน่อันเบิกทรัพย์บ่ได้มาดิกับโอปอน่ะ
นั่นล่ะ
อืม
หลวงปอเพิ่นทรัพย์บ่ได้มาบ่ได้
บ่ได้มาเอานำ
เอาเอาเอาลงก่อนเจ๊เอาลงก่อนเอาลงก่อน
มาเอานำ
เอาลงซ้ำบ่
นั่นล่ะ
เออ
ก็เลย
เห็น
เขาบอกเขาเรียกบอกว่า2002เด้อเขาเจ้ามืออย่างเขาเรียกซื้อน้ำเขาเขาซื้อสามเจ้าพุ่น
ป้า
เขาก็ได้
ดได้สาม
5,000 ล่ะ
โอ
โอ
เอ้
้
อ อันสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเบิกทรัพย์ว่าโอปอบ่ได้มานำหมู่มีแต่หมู่มาเฮ็ด
นั่นล่ะ อืมก็เลยได้ โอปอมันบ่ได้มา
เออ
ให้เขาหางเดียว 2002 ว่านี่
อืมอืมไอ้เตี้ยมาเลยโศกเด้ไอ้เตี้ยผู้นี้
เออ
เดี๋ยวมาส่งเลย
เตี้ยมาโศกเลยเตี้ย
เตี้ยมาแล้วเขาเออ
เตี้ยมามือเศร้านี่โศกเลยเตี้ย
เดี๋ยวมาส่งเลย
โอ้
นั่นล่ะ
มันเป็นธรรมจารย์เตี้ยมาตัวนี้
เออเตี้ยเตี้ยมาเลย
เสียนมาก
FC เพิ่นก็ว่า
บอก
เห็นผู้บ่าวไม่ได้เลยอ่ะ
ได้นำอยู่
บ่าวบ่ได้มักผู้บ่าว ใจเป็นจั่งซี้
เป็นเบาบ่ได้มักเบา
อืม
อันเจ้เจ้ก็สิฮู้ว่าเจ้วอถือปล่อยหางเดียวเลยว่าซั่น
เออ เออว่าหางเดียว
อยู่ซื่อๆนี่ FC ทักมาฝากเงินให้เจ้วอแหน่เพิ่นว่า
เออ ค่ะ
ถือ 2002เอ้ามาบอกมาถือแต่เหิงว่าซั่นอ้าวเบิกทรัพย์ไม่ได้ไปบ่ว่าซั่นเขาออกข่าวเพิ่นยิงเงินว่าซั่น
นั่นล่ะ อืมเออนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เออ
งงทีบเลยแหม
จ้าอืม
เออ
มื้อหน้าก็มาอีกเด้อ
แม่นอีหลีบ่ให้ให้เขา 20อีหลีบ่
อีน้อยๆแล้วบ่อืม
บ่
เจ้
2002อืม
หางเดียว
โอ้
มันบอกมื้อสุดท้ายนะ มันมาแล้วข้อยเลยบ่แม่นบ่มองมองสิว่าสิเว้าให้บ่ให้ฟังเลยตัวบ่เป็นเลยว่า
เออ
เราว่าถือกสุงวดเนาะ
ว้า ว
0220
วางหกวางสี่หกก็ถือกเนาะ
จ้า 16ก็ถูกบ่มีไผว่าเฮ็ดนับคลิปนำ
หังบ่มีผู้มาเฮ็ดชีพเนาะ อืม
19ก็ถูกงวดต่อไปก็ถูก
เอ้ยบ่เฮ็ดแล้ว
สิบเก้าแม่นลุงเนาะงวดมามา
อืม
ว่าแม่นบ่ออกแหละเออ
เฮ้ยไม่ให้ทำเนาะก็ไม่กล้ามาแล้วเนาะ
อุบัติเหตุอีเต่ามาหลายทำบ่แล้วทำตัวอีเต่ามาหาเอ้า
บัดนี้มาเฮ็ดโลด
อืม
ก็ว่าไอ้เต่าบ่ได้ก็เลยทำไปโลดโทษนี่ล่ะ
ทำรถแล้ว
บ่ดังว่าเขาว่าขาดอกเฮ็ดบ่นั่น
เออ
ขาจังไดคันเขาขาเขาขาเจตูก็เบิกทรัพย์ตายแล้ว
ก็ย้าน บ่เป็นหยัง ตีเขาก็บ่เขาก็บ่รู้จักเขาบ่รู้จักเว้ยเขาก็ย้าน
ผู้ป่วยเลขว่าซั่น
เออ เจตูก็เบิกทรัพย์นี่แฮงอยู่สุดซ่อง
ตีเขาก็รู้จักเขาก็รู้บ่รู้จัก
เออ ข่อยแฮงไปแล่นหมุนป้าหมุนดงสุมุมสุแก
เขาสิ เขาสิกาเฮาจั่งใดบอกเขาบ่ถูก
ข้อยก็บ่รู้จักข้อยหัวเสียหัวอ่อน
คันแม่นเขาขานี่คือเขาสิขาบัดข่อยบอกบ่ถูกนี่ล่ะ
เท่
เออ
นั่นล่ะข้อย
FC
เอาบาดนี้เนาะอัน
ย้าน นะ
เออเอา
เบิกทรัพย์ก็ได้แบบงงๆแหละเอาเพิ่นฝากมาให้เด
อีหล่าใช้เงินติ อีหล่าก็ให้จ้า
หนึ่งพันบา
้
มาอีกเด้อล่ะเด้อมาอีกเด้อเฮ็ด
ทสาธุสาธุ
ฟ้อนเจ๊เจ๊ฟ้อนหน่อยเจ๊
ใช้เงินเท่จ้ะ
เออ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 
เออจ้ นี่เด้อ
เจอ
เจวอ
มันจะคอยมาเรื่อยๆดอก
เออ
อืม
อืมโอ้
เจวอเราสิบ่ปล่อยหลายเม็ด
ย
อืม
เนาะเจเนาะ
อืม เดี๋ยวก็ใช้อีน้อยๆนะ
อันเดียวก่อนเดียวก่อนเจ๊เจ๊
ก็ใช้อีนั่นอยู่
อันเงินก้อนแรกมันวะ
เงินก้อนแรกเดี๋ยวใครได้เงิน
ก่อน
ก้อนแรกวะเนี่ย
ก้อนแรก
ก้อนแรก
ยายมันแรกเราหายลอยหนึงอยู่
โอ้
โอ
ป้า
อืม้
บ่
เออหมู่
ผู้มาบนตรงนั้น
ด
หมู่ทีมงานบางแรงนี่มาอยู่แม่นบ่
อืมผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าให้
เจ๊เจ๊
ผู้เฒ่า
เบิ่งถ่ายเงินแหน่มันโตใด
จ้าคนสิตัวไหนวะ
ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินก้อนแรกเด้หั่นเบิ่งถ่ายให้ดูโตใด
ก้อนแรก
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นหุง
ขาก็เฮ็ดกูนั่ง
เอาอีหลาน้อยอีหลาน้อยมาเบิ่ง
เอออีลาน้อยเห็น
อีหลา
ดูลูก
ตัวไหนลูก
น้อยเอาเบิ่งหน้านางตัวใด
ไปอีหลาเบิ่ง
อ่ะอีลาไปดูหน่อย
นาง
เบิ่งให้
ลูกเร็ว
ตาเร็วๆอีหลาคนสวยเร็ว
เออ
ละ
โอ้เพิ่นบ่กล้า
ไปลูกหลา
เออถ้าถือให้อยู่
โอ้ยมานี่จะถือให้มาไปดูให้ตาหน่อย
คุยกับคุยกับแม่อยู่
มาดูอีหละเออ
ไปคุยกับอ้อมว่ะ
คุยกับแม่อยู่
ไม่เขาไม่อยากออก
คุย
เบิก
กล้อง
กับแม่อยู่
ซับไปคุยกับอ้อมนะ
เออหันละเออละมัน
คุยกับแม่อยู่
ไปอ้อมบ่
สี่หกปะนางไม่หยังสี่หยัง
ไอเอ อยู่ไส
อ่า
เอาบัดที่นี่ก็สิคือ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีแท้เขาเจะก็ใส่ปอดมาให้ท่าน
บ่มาหาจักเทียเนาะ
เจแล้วก็
ไม่รู้เหมือนกันได้มาแบบงงๆครับ
เออ
ที่
ทั้งที่ผมไม่ได้มาทำนะ
พ่อมันดังมันดัง
เบิกทรัพย์บ่ได้มาแต่ว่าเจตู่กับทีมงานมาเนาะ
เออตัวว่าเดี๋ยวมาทำอืม อืมถ้าตัวบอกตัวเขาสิดังเขาสิดังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจ๊
มากับมาเด็ก
ดูดิดูดิ
มันสิได้เงินหลายเนาะ
น้ำในเด้อ
เออถ้าผมมานี่ดังเลย
ก็จังค่อยบอกนั่นล่ะว่าเจ้า
เออบัดนี้มาไม่เด้อ
ถ้าเกิด
มาอีก
ถ้าเกิด FC ได้แค่งวดเดียวเขาจะไม่ตามเขาจะตามงวดที่สามที่สี่ไป
เออ เออแล้วมา
อ่าใช่
จ้า
อีกแน่อาก็มาอีกมาอีก
ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าจะเป้งนี่คือ
เจ็ดสี่สอง
เออก็สิ
นั่นเลย
เจ็ดสี่สอง
บอกอี นั่นอีกอีละมันมันฝันดีมันมาบอกเฮา
เออมาเฮ็ดมาเฮ็ดคลิป
ล่ะมาอีกเด้อไก่มือคือยังมือม่านนะ
จ้ะ จ้ะ
เจ็ดสี่สอง
มันค่อยแม่น
เจ็ดสี่สอง
โอ้ยพี่น่ะ
อืมอย่างนี้เจ็ดที่สอง
ปาด
เจ็ดสี่สองเงินก้อน
นี่
เอาเขียนแม่เขียนแม่
แรกจากเอาต่องวดไว้เลยเนาะเจเนาะเจ็ดสี่
บอกอีกแล้ว
เออเจ็ดที่สองเด้อดิอืม
สองเนาะ
ต้องงวดไว้เลยเจ็ดสี่
มันก็ดี
คน
สอง
แต่ท่านนะโฟก็ดี
ไร
เออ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 เอา
เออเออ
สัมภาษณ์เจ้ว่าก่อน
บ่นั่นเออ
แน่นอนแน่นอน
นี่นะบ่
เจ็ดสี่สองยอดเงิน
คอยบอกแล้ว
นั่น
อ่อนนั่นถ่ายเงิน
คอยบอกเจ้าเจ้าดังบ่แม่นบ่
เต้กูบ่รู้จักกูเลยเสียมึง
เจ้าบ่ฮู้เนาะข่อยบ่
กูเลยเสีย
เอาจดจดแน่
เอ้าข่อยบ่บอกก็บ่ฮู้เนาะ
กูบ่กูบ่บอกกู
เจ๊
เจ็ดสี่
ไม่ได้
เจ๊
สอง
เจ็ดสี่สอง
จดแน่ เงินห
อืมมึง
อะไร
มานเงินหมานจดแน่
บอกกูว่าสิเสียเด้
แม่น
มันค่อยมาเองกูบ่
อืม
เงิน
มาดอก
ต้องข่อยมาเองมันก็สิเสีย
หมัน ก้อนแรกของเจ๊วอ
อืม
เจนุช
ต่องวดไว้ก่อนเลยเจ็ดสี่สอง
เออต้องอืม
เนี่ยมาเตียได้โชคได้เนาะ
เออเขียนไป
แม่น
ย่า
อันเจนุตี
เก้าหนึ่งหกบ่เข้า
ได้ใส่สอยผ้าระบาดนี่
เจนุชนี่ต้องหาเงินไปจ่ายดอกทองนะจ๊ะ
เจ้นน
เอาเออเดี๋ยวเอาตัวนั้นนะ
เจนุช เลขขอเห็นนางหน้าซีดอยู่
จ้า
เจ้า
เออแม่น
หน้าซีดเลย
เออต่อ
เจ้าต้องหาเงินไปจ่ายจ่ายดอกทองก็เจ้ามายืมเจวอเลยเจ้า
อืมแม่นอยู่เจ
ต้อง
จ้า
นุชนี่
มายืมเจวอไปจ่ายดอกทองแล้วเจนุชเนี่ย
ไม่อยู่เจ๊ได้เลย อืม
แม่นเจนุชบ่หมานเลยว่ะ
มันกำลังซักโซ่แล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกำลังลังเขาที่เขาเนาะโซ่
ลังเขาแล้วแม่นว่าวันนี้
ปูมาแล้ว
อ่าดวงเจ้า
นี่ล่ะ
โอ
ขึ้นเนาะเจ
เจตู่ถึงบอกว่า
้ อืม
ถ้าแตกงวดแรกยะสะฟ้าว YouTube ก็เพิ่งมาเฮ็ดงวดแรกแตก19แม่นบ่
แต่ก็เรียกเขาจะดังดิเนาะเขาเสียเงิน
แม่น
แล้วถ้าเกิดเจ้าต่อวังหันบัดนี้สี่หกเจ้านั่น
หลายเนาะ อืม
ป๊า
แตกอีกงวดนี้เจ้าเอาเงินโอ้ย
มันหลายคนเนาะมันหลายคน
พี่น้องเห็นบ่
เอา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 ต่องวดต่องวด
แค่คนเดียวน่ะแค่คนเดียวเพิ่นก็ให้เจ้า
ต่อหมวดเลย
เจ็ด
ตั้งว่าเป็น
ยก
ที่สอง
เงิน
ยกเจ้ยก
ต่อหวดที่เออเนาะ
เอ้ยต่องวดไว้
เออ
เบิ่งเนาะ
ก่อนนะครับผม
หวดไปอัน
เจ็ดสี่สองต่อ
ต่องวดไว้ก่อน
เออเงิน
งวดเจ๊
เจ็ดสี่
เจ็ดที่
วอ
สอง
742 ค่ะเป็นเป็นยอดเงินเด้อพี่น้องเด้อ
สองต่อหวดว่ะ ยอดเงินเพิ่นเด้อนี่
เจ็ดสี่สอง
742
เจ็ดสี่สองต่องวด
อืมอืม
ค่ะ
ถ่ายเงินเนาะ
ถ่ายเงิน
เออ
เงิน
แล้ว
ถ่าย
บาทแรก
แต่แต่ว่าสำหรับ
เงิน
ทาง FC เพิ่นให้เจวอเนาะ
ได้ได้ยินเจว่าบอกว่า
อืม
เลขลูกสาวที่ว่าให้เนาะทุกงวดทุกงวด
โอ้
อืม
แม่นบ่ค่ะ
ลูกสาวส่งให้
ลูกสาวส่งมาให้ใกล้มือพุ่นน่ะ
ลูกสาวเป็นคนฝัน
โอ
ค่ะ
โอ้
ใกล้ๆมือ
เอออืม
้ กดไลค์กดแชร์
ไปมือจัง
ใจมือมันจะได้
กดรอไว้
แต่ว่าก็บอกพี่น้องไว้ก่อนอันนี้บ่แม่นเลขลูกสาวเราดิอันนี้เป็นเลขถ่ายเงินใบพันใบแรก
เออ เออ บอกเพิ่นแหน่
งวดแรก
สำหรับ ถือเลขมาอันบอกเลขแตกมา
เออ
กี่งวดแล้วเจ๊
ฮะ
จักงวด
สามสี่หวดแล้ว
สามสี่งวดของก็ได้พันเดียว
อ่า
เออ
สามสี่งวดเพิ่งได้พันเดียว
เออว่าซั่น
ดีใจบักคักพี่น้อง
อยากอืม
ดีใจหลายเราก็เลย
อืม
อืม
อ่ะ
นั่นแล้วก็เลยว่าเอายอด
หันมาหัน
เออ
เอาอันไป
มาทางพี่นำเออหันไล่ไล่มา
สิบเก้าตัวสิบเก้ากับ สี่หกกับเลขต่อไปพุ่นนะ
นั่นแล้วถือคักติเจ
เขาถือ
อืม
เป็นเรียงคิวมา
เนาะอือ
อืมเลี้ยงคิวเลยแม่น
เลย
ซุมน้องหานมา
บ่
อืม
ถามมันมื้อเช้ามาซัดซัดมามาถามเลขคือน้ำจอมมันบ่บอก
บ่ บ่
มันว่า
อืม
เล่าเดือดให้เล่ามาดันเจ้าน่ะ
เอามาเอาลงก่อนบาด
แล้วมาดันข่อย
ดีแล้ว
นี้เจ้เจ้มันสีดังเอาลงก่อน
ว่าข่อย
เอามาให้เจ้าน่ะออกมันดีแล้ว
ก็เลย ออกข่อยก็เลยซื้อหน่วยข่อยบ่นั่น
เพราะว่าเจ้าเพราะว่าเล่าเล่าอยู่ในเมือง
บ่มันอือเรียง
เจ้ฟ้อนซะก่อน
เจ้าน่ะอยู่จังซี่เจ้ามีแต่เจ้าเจ้า
ฟ้อนล่ะ
ฟ้อน
อยู่ผู้เดียวเอาฟ้อนเอา
ก่อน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 
ให้เราฟ้อนแก้บนปูกัน
ฟ้อนเอาฟ้อน เอ
แกบ่จะปูน้องหานนี่นี่
อ
อ่า
ปู
เออปู
เออย่า
น้องหาน
น้องหาน
ปู
เอาผู้หารบ้าง
เต
เออ
บายเนาะ
เอาเว้าเว้าเว้าเลี้ยงปูน้องหานให้เจตู่ฟังแหน่ของใจกับ
อืม
FC
เพิ่นเป็นจักไหนจังได้ผูกพันน้ำเพิ่น
เป็นฟังกังเวียนนั่นนะ ฮะ
บอกว่าท่านได้เข้าใจปานใดจ้ะบางเว้นสิเว้าให้
เป็นจังไดคือได้ผูกพันน้ำเพิ่นซั่น
โอ้ยไปอยู่หองหานเฮาไปอยู่โรงหารพุ่นเพิ่นอยู่หอเสียงว่าหยังเอื้อยอยู่
ฟัง
อืม
นำปู่หนองหาน
อืม
เอื้อยก็มามัก ปู่มามักเพิ่น
โอ
เลยเอา
้ผู้
อืม
เพิ่นเป็นเมีย
มามักเอื้อย
โอ
เฮา
อืม
้
เลยถือนำเอื้อยนำอ้ายเฮามายาย้อ้อน่ะ
โอ พี่สาวเป็นเมียเพิ่น
อืออยู่โรงเราอยู่โรงหารบัดอยู่โรงหารพุ่นเด้
โอ
อืม
อยู่หอ้พุ่นน่ะหอค่ำอืม
ติ
อืม
เลาสิสูบยาเคี้ยวหมากอยู่โรงครัวจั่งซี้สูบยาเคี้ยวหมาก
อืม ลงควง
เออลงครัวยามเพิ่นมาเทียมนะ
ควง ยามเพิ่นมาเทียมน่ะเมียเพิ่น้ส่วนเมียเพิ่นมันก็เก้าคนสิบคนเพี้ยมา
โอ
อืม
เทียม
อืม
มันก็สูบยาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเฝ้ามาแล้ว
สูบโอ้สูบยาเลยติ
สูบยาเนี่ยปู่ผู้ชาย
อ
เพิ่นเป็นผีเป็นผีมาเข้าเจ้าเนี่ย
ืม เออเขาค่อยนี่
นั่นล่ะ
อืม
เออ
เขาเจ้าเจ้าก็ถือเจ้าก็อยู่นำเพิ่นก็สิดีมีแรง
ติ
ก็เอาฟ้อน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 
เงินทองก็ไหลมาเทมา
อ่
เออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็ไหลมาเทมาอีกถ้าเบิ่งเด้อสิบ่
า
ส
เชื่อข้อย
โอ้สาธุ
เอ
าธ
อย่าพูดอย่า
สาธุเนาะ
ุ
พูดต้องหาให้ไหลมาเทมาเด้อสาธุเฮ็ดให้เพิ่น
สาธ
คือ
จ้ะ
ุ
คือถ้าเกิด
อือ
ถ้าเกิดสมมุติว่าบอกเลขแตกจัง.